ไหน มีขนมอะไรกันดูหน่อยสิคะ
เยลลี่ลูกตาค่ะ
เฮ้ยเท่อะของไพ่เป็นรูปเลย
แพงมากเลย
อาไพ่แกะซะแล้วของไพ่เป็นตัวไอ้นี่ปีศาจฟักทอง
ของของมันแพงมาก
แพงมากเลยสองอันสองอันแปดสิบบาท
แต่มันเป็นของแท้นะ
ใช่ รอบที่แล้วหนูกินรสชาติมันเป็นยังไงลูกอร่อยปะ
ถ้า มันเปรี้ยวมากเลยแต่มันอร่อย
เปรี้ยวมากเลยเลยค่ะ
ป๊าป๊า
ของทำไส้ดี
มาของแท้มันจะแพงมากเลย
ใช่ค่ะ มันจะไม่เป็นอันตรายไง
ถ้าของถ้าของไม่ ถ้าของไม่แท้ ถ้าของถ้าของไม่ใช่ของจริงอ่ะ ก็ก็คือมันจะไม่มีไส้สีแดงป๊าป๊า
ไหน แต่พ่อขอดู ยี่ห้ออะไรอะโทรี่เหรอ นี่แกะแล้วมันจะเป็นลูกตาแบบนี้อะ มันเป็นเจลลี่นี่ไงลูกตากระดุกกระดิก
ไม่ลงไม่รอละแกะเลย
อ่ะจะได้แกะเลย อ่ะแพ้กินเลยไหม
ว้าวพลัง
อือ
ไม่อยู่ไหน
อ่าหล่นเลย
มันอยู่ไหนอันเนี้ย thank you ที่ใส่นี่
เดี๋ยว นะ เฮ้ย <laughs> พีทตลกมากเลย เดี๋ยวพ่อถ่ายเป็นรูปภาพ ลูกสาวพ่อกินเยลลี่ลูกตาเข้าไปแล้วแวบ มันเป็นรสอะไรคะลูกอันเนี้ย
เจ๊ ป๊าป๊าแกะให้หน่อย
ฮะอ่ะเดี๋ยวไปแกะให้นะครับพิษหยดแล้ว หยดแล้วเปล่า
อืม
เงี้ยวอ๋อมันมีไส้อยู่ข้างในเหรอ โอเค กินเลยค่อยๆกินนะลูกระวังหกนะคะ ดูของเซอร์ไพรส์สิ เยลลี่ลูกตาของเซอร์ไพรส์กับของเจเจ
ป๊าป๊า
ขา
ได้ยินแพ้กัดเปลือกมันก็ออกแล้ว
อืม ไพ่อย่าอมอย่างนั้นดิกัดจับแล้วกัดกัดเงี้ยเดี๋ยวมันติดลงเดี๋ยวมันหลุดลงคอเออค่อยๆกัดทีละนิดทีละนิดอย่างนั้นอ่ะ อือหือเปรี้ยวไหมลูกหยดแล้ว อือหือเปรี้ยว
อืม
ไส้มันเปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวปี๊ด <laughs> เปรี้ยวปี๊ดเลย เปรี้ยวไหมลูกเปรี้ยวปี๊ดเลย ใส่จานได้นะใส่จานนะครับ
ของหวานจำบัง เอาเต้าหน้าตัวเอง
ฮะ
ขอไปถ่ายหน้าตัวเองเลย ว่าหน้าเป็นแดงว่าหน้าแดงไหม
ถ่ายหน้าตัวเองเหรอ อืมยังหล่อครับ
แดงไหม
แดงไหนไม่แดง อืม <laughs> เดี๋ยวดูมือดิ เงียว โอเคบ๊ายบายถ่ายเล่นๆนะคะ
อยากดูวิธีแกะก่อน
อ่าไหนวิธีแกะ
วิธีแกะคือ
อือหือ
แล้วทีนี้ก็ปอกเปลือกออกเลย
แต่จริงๆมันมันมีให้ที่ดึงเปิดสองอันนะลูก
ใช่ แต่มันแกะยากไง
อืม ค่อยๆกินนะเดี๋ยวติดคอลูกกินคำเล็กๆอืมโอเค
นี่ มันนุ่มมากเลยอ่ะ ว่าว่าลองจับดู
ค่ะ